สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับช่างวุฒิคือเก่านะครับมื้อนี้สิมา นี่ครับ <coughs> เว้าถึงเรื่องนี่ครับ การต่อ เกลียวนะครับ เกลียวกระเทินนะครับบ้านเราเอิ้นต่อเกลียวดันสำหรับคน ทุนน้อยเนาะครับเนาะ แต่ว่า เอ่อการต่อนี่ก็ ก็ดีนะครับเนาะสูตรไหนก็ดีเบิดเนาะครับเนาะแต่ว่า ปัจจัยสำคัญเนาะครับเนาะ ปัจจัยสำคัญกับคลิปนี้สิมาบอกนะครับก็คือว่าการต่อนี่ครับ เอ่อ สมควรที่ สิให้มันถอดตัวนี้ได้นะครับนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงที่มีน็อตนี่นะครับเนาะนี่ครับนี่ครับ เบื้องของผมนะครับเนาะ ผมจะเฮ็ดใบนะครับต่อนะครับเนาะเฮ็ดใบแบบว่าให้มัน ถอดฝาตัวนี้ได้นะครับเนาะนี่ครับ จะ แหว่งไว้นะครับเนาะเขาเชื่อมไว้นะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับตัวนั้นก็เชื่อมนะครับนะครับ นี่ครับ อันนี้คือสูตรไผสูตรมันนะครับเนาะแต่สูตรนี้ผลดีนะครับเนาะ ผลดีก็คือว่านะครับ เฮาเนี่ยครับ เวลาเนี่ยครับเวลาตัวตัวลูกตัวเนี่ยครับ เนี่ยครับตัว ลูกกลิ้งตัวนี้นะครับลูกปืนแตก หรือว่ามันมีปัญหานะครับเนาะเวลาเขาถอดออกนะครับเนาะ เขาจะได้ ถอดฝาตรงนี้นะครับนี่ครับ ถอดฝาตรง นี้ครับ ถอดฝาตรงนี้ออก เขาก็เอาลูกกลิ้งออกมาโดยที่เขาบ่ต้องถอดอ่า ออกเกอร์ตัวใหญ่นี่นะครับเนาะมันจะง่ายนะครับเนาะ นี่คือ อ่า ข้อสำคัญนะครับของคลิปนี้นะครับเนาะ ถ้าเขา เฮ็ดไปเลยเนาะครับเนาะ หมายถึงว่าส่วนมากที่เพิ่นต่อก็คือว่า ต่อ ต่อเป็น แผ่นเดียวไปเลยนะครับเนาะบ่บ่บ่เหลือ หม่องเพื่อจะถอดนะครับ เวลาที่นี่ครับรถเขาเก่ามากนะครับเนาะลูกปืน ลูกตัวนี้ครับเนี่ยลูกกลิ้งตัวนี้นี่ มันแตกได้นะครับเนาะมันแตกได้หรือว่ามันสึกได้นะครับเวลาเขาถอดเขาจะได้ถอดหลายแนวนะครับเนาะ คลิปนี้ก็มา ให้แนวทางนะครับ แนวทาง เพื่อว่า ผู้ที่ สิคิด ต่อ เกลียวดันเนาะครับเนาะ มันจะได้ มีแนวทาง <coughs> มีแนวคิดเนาะครับเนาะว่าเราจะเฮ็ด สูตรนี้ <coughs> ดีบ่นะครับเนาะนี่ครับ <coughs> คือสูตรนี้คือระยะยาวเนาะครับเนาะ เพื่อตัวข้างในแตก เขาจะถอดนะครับ <coughs> เขาจะเอาน็อตออก ฝานี่เขาก็ถอดขึ้นได้เหมือนเดิมครับ เขาจะไม่ได้รื้อหลายแนวนะครับเนาะ อันนี้คือการแบบว่า <coughs> เขาแต่งอยู่ เขาดัดแปลงแต่ว่าเขาก็สามารถ ที่ว่าสิรื้อ <coughs> ตัวข้างใน โดยบ่ต้องถอด <coughs> ลูกออกเกอร์ใหญ่นี่เนาะครับเนาะ จะบ่ได้รื้อหลายครับ <coughs> คลิปนี้นะครับเนาะ หากผู้ใด เห็นว่ามีประโยชน์เนาะครับเนาะหรือว่านั่นก็ ฝากกดใจเป็นกำลังใจนะครับฝากติดตามนำครับเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ เก็บความรู้ มาฝากพี่น้องนะครับเนาะนี่ครับ สำหรับคลิปหน้าเนาะครับผมก็สิ มาเว้าให้ฟังว่า เราใช้ เงินหลายปานใดนะครับในการ ต่อปลายเกลียวนี่เนาะครับนี่ครับ ในคลิปนี้ก็คือว่าให้ความรู้เนาะครับเนาะว่า เราเฮ็ดแบบนี้ มันจะดีจั่งใด นะครับการต่อไป ที่ว่าสามารถถอดได้นะครับนี่ครับ นี่ นี่ ถอดได้เวลาเราตัวนั้นข้างในมีปัญหาเราก็ ใบหินเจียใบบางเราตัดออกเราก็ถอดฝาตรงนี้ขึ้นได้ สามารถรื้อซ่อมได้ง่ายนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นสูตร ของ ผมเฮ็ดมานะครับเนาะคิดเพื่อเวลาเราถอดเรารื้อนะครับเนาะจะง่ายขึ้นนะครับเนาะ คลิปนี้มีประโยชน์จั่งใดก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะครับเนาะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ